สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Star ยู เค Podcast อีกเช่นเคยนะคะ Welcome everyone to Star ยู เค Podcast นะคะ ได้ยินกันไหมเอ่ยวันนี้นะคะ ไม่ได้ใส่ไมค์ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ยินกันนะคะ มาเล่าเรื่องเมียฝรั่งอีกเช่นเคยนะคะ คนที่ทำงานที่นี่นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่น้องคนหนึ่งพูดให้สตาร์ฟังนะคะ เขามีตัวตนอยู่จริงแต่สตาร์ไม่ขอเอ่ยชื่อเขานะคะ เมื่อก่อนเขาเคยอยู่เมืองเดียวกับที่สตาร์อยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขาย้ายเมืองไปแล้วนะคะ อ่า เขาก็น่ารัก เขาก็เป็นลูกค้าคนหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้แบบว่า ก็สนิทไหม ก็รู้จักกัน ก็ถือว่าเป็นคนรู้จักเนาะ ถามว่าสนิทไหม ก็ไม่ได้แบบเป็นคนสนิท แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ทางใต้ของอังกฤษนะคะ ช่วงนี้พักหลังๆ ไม่ใช่พักหลังๆ ช่วงนี้เลยแหละ สตาร์ก็จะมาพูดถึงหมอนวดในอังกฤษค่อนข้างบ่อยนะคะ คลิปนี้ก็จะพูดว่า เล่าให้ฟังนะคะว่าน้องเขาเป็นหมอนวดแล้วก็ยอมทำสิ่งนี้เพื่อเงินนะคะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ซึ่งสตาร์ก็ฟัง ฟังแล้วก็ไม่ได้อะไร มันก็เรื่องของเขานะคะ ก็คือ เขาก็ เขาก็เป็นหมอนวด ซึ่งนวดธรรมดานะคะ เมื่อก่อนก็มี มีคนทำงานด้วย แล้วก็ช่วยกันทำงาน แล้วก็หารกันรายได้อะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็เลือกที่จะมาทำเอง เปิดเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะ เปิดที่บ้านเป็นของตัวเอง แต่ก็ ก็จะมาสายแนวแบบเหมือน ประมาณทั้งนวดทั้งนาบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้แหละ แต่คือก็ต้องเข้าใจอะนะ เขาก็บอกว่าเขาก็ต้องทำงานหาเงินเพื่อที่จะเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงน้องอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะทำทุกอย่างที่ได้เงินนะคะ อันนี้ก็คือสิทธิ์ของเขาไม่ผิดนะคะ มันเป็นเรื่องของเขา แต่ก็ เขาก็คือเวลาเขาคุยกับเพื่อนเขาในกลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลามาหาเราเขาก็จะเล่าให้ฟังเกือบทุกเรื่องแหละ เพราะเขาเป็นคนเปิดเผยเนาะ แล้วเขาก็เล่าว่า มันก็จะมีลูกค้า เพราะว่าเราก็ถาม เพราะเราเคยได้ยินจากพี่คนหนึ่งที่สตาร์เล่าไปก่อนหน้านี้ว่า เออ มันมีลูกค้าแบบนี้ไหม เขาก็บอกก็มีนะพี่ มันก็มีนะ แล้วเขาก็พร้อมเปย์ด้วย อะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เออ ถาม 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 เพราะเราอยากรู้ เราก็เนาะ เราไม่มีประสบการณ์อะไรแบบนี้ เราก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อะไรอย่างงี้นะคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาก็แบบรับเงินสดอย่างเดียว รับแบบรับทำนวดแล้วก็รับเงินสดอย่างเดียว แล้วก็พอทำไปนานๆ นานเข้าก็เจอลูกค้าหลายแบบ แล้วก็มี แต่ แต่บอกก่อนว่าน้องคนนี้เขาไม่มี ไม่มีอะไรผูกมัด แล้วไม่มีแฟน คือเขาตัวคนเดียว แล้วเขาทำอะไรก็ ก็คือเรื่องของเขา สิทธิ์ของเขา เขาไม่มีอะไรให้ เหมือนเขาก็มีครอบครัวที่แบบมีพ่อมีแม่มีน้อง แต่เขาไม่มีสามีไม่มีแฟนที่จะต้องมาห้ามว่าเธอห้ามทำนั่นห้ามทำนี่ เขาก็จะ เขาก็รับที่จะแบบว่ามี happy ending ด้วยตอนตอนจบของการนวดอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็บอกว่ารายได้มันก็ดี รายได้มันก็คุ้ม แล้วที่หนูทำก็เพราะเงิน ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เงินคือหนูก็ไม่ทำอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็บอก แล้วสิ่งที่สำคัญเขาก็เคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนอะร้านเขาหรือว่าที่เขาทำอยู่อาจจะทำที่บ้านหรือว่าห้องเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนอะก็จะแบบว่าไม่มีตัวรับ card อะที่นี่เวลาซื้อของหรือว่าจะจ่ายอะไรค่าบริการอะไรเงี้ยมันสามารถที่จ่าย cash หรือ card เงินสดหรือว่าจ่ายบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูก็ไปจัดการเลยค่ะ ซื้อเครื่องแบบสามารถที่จะจ่ายบัตรได้มาลิงก์กับบัญชีของเราอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังอะเนาะ คือแบบว่าเวลาคนมาแล้วถามแบบนี้แล้วเวลาเราเรียกไปแพงๆ คือเขาบอกแบบนี้เลยนะว่าเวลาเราเรียกไปแพงๆอ่ะเขาไม่มีเงินติดตัวมา แต่เขาก็อยากได้บริการนี้ เขาก็จะแบบเหมือนมันไม่ได้ เพราะว่ามันมีแค่เงินสดแล้วมันไม่พออะไรเงี้ย แต่คือเวลาคนจ่าย card อย่างเงี้ย คือมันจ่ายได้จำนวนที่เยอะกว่า แล้วเขาก็บอกว่าหนูลงทุนแบบนี้เลย เขาก็เล่าให้สตาร์ฟัง เออ มันก็เป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะที่คนก็ทำกัน เออ ถามว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือเราเขาเล่าให้เราฟัง แล้วเราก็มาเล่าต่อ คือคนที่สตาร์เล่ามาทั้งหมดก็รู้จักสตาร์ และสตาร์ก็รู้จักเขา แต่ก็บางคนก็สนิทมาก บางคนก็สนิทน้อย บางคนก็แค่เหมือนผ่านๆ แค่คนรู้จักนะคะ เขาก็บอกว่าหนูก็ไปลงทุนซื้อเครื่องแบบว่าสำหรับรับ card บัตรเครดิต บัตรเดบิต อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาแบบต้องการ สิบ นาที สิบห้า นาที อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็ เขาก็มี rate ของเขา ซึ่งสตาร์ก็ไม่ได้ไปเจาะลึกถามเขาว่า เออ ไปทำแบบนี้ สิบ นาทีแล้วอยู่ได้เท่าไหร่ อันเนี้ยไม่ได้ถาม แต่ แต่น้องเขาก็แค่บอกว่ามันได้คุ้มนะคะ ถ้าเคย <laughs> ถ้าใครฟังอยู่ แล้วก็ถ้าใครทำนะคะ ก็ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาต้องจ่ายกัน แล้วก็ต้องเหมือนต้องจ่ายกันราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เราอยากรู้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดว่าได้คุยกับน้องเขาอีกอาจจะต้องถามแล้วแหละ เพื่อที่จะได้แบบเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังเนาะ นี่แหละ เขาก็บอกว่า เออ บางคนคือเขาก็ต้องการจริงๆนะ ผู้ชายบางคนเขาต้องการจริงๆ เพราะว่าบางคนคือไม่มีครอบครัวแล้วก็ต้องการส่วนนี้ หรือบางคนมีครอบครัว มีผู้หญิงอยู่ที่บ้าน มีเมีย มีแฟน มีอะไรอยู่ที่บ้าน แต่เขาทำให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เล่าให้ เขาก็เล่าให้ฟัง ซึ่งเราก็เออ เออ เออ ก็ฟัง ฟังไปแล้วมันก็ เออ ฟังไปมันก็เป็นเรื่องที่อีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยรู้นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าบางที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ย ก็แบบได้เงินแบบเป็นร้อยๆแล้ว เราก็ไม่รู้เนาะว่ามัน มันจริงเท็จแค่ไหน แต่ก็คือแบบ คือสตาร์เชื่อแหละว่ามันต้องคุ้ม ถ้าไม่คุ้มเขาก็คงไม่ทำนะคะ แล้วเขาก็เล่าว่า เออ นี่แหละเหตุการณ์มันคือ ความจำเป็นทางด้านการเงินที่เขาต้องทำนะคะ แล้วมันเป็นงานอื่นที่ถ้าไปทำมันก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะได้เงินเท่านี้ แล้วถ้าทำอะไรแบบนี้ ซึ่งเขาก็แบบ เขาก็ต้องทำ เพราะมัน เขาก็คงจะคิดว่ามันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ ที่สามารถที่จะช่วยให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขได้ แล้วเขาก็ได้เงินมานะคะ ก็ไม่มีใครเสียต่างคนก็ต่างได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ กำลังจะคิดว่าเล่าอะไรอีกที่เขาเล่าเรามาแบบละเอียดละเอียดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่า มันก็เป็นเรื่องหลายปีมาแล้ว แต่ แต่สตาร์คิดว่าน้องเขาก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเขาก็ยังไม่มีใครอะเนาะ เขาก็ยังแบบไม่มีครอบครัว ไม่มีใคร เขาก็แบบอยู่ตัวคนเดียว ก่อนหน้านี้เขาเคยมีสามี ที่ ที่แต่งงานมาที่นี่ แล้วก็สามีเขาอายุเยอะมากๆอะนะคะ ตอนแต่งงานมา แล้วก็น่าจะเสียชีวิตหรือว่าแยกกัน น่าจะเป็น น่า น่าจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ สตาร์คิดว่า เพราะว่าคือเราไม่ได้สนิทกันมากจนแบบจำเรื่องราวเขาทุกเรื่อง จนหลังๆมาเรื่องอะไรที่แบบ สิ่งที่เขาเล่ามามันเป็นเนื้อเนื้อ สตาร์ก็จะจำมาแล้วก็เอามาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังว่ามันเป็นอุทาหรณ์สำหรับหญิงไทยบางคนนะคะ ที่เลือกที่จะทำแบบนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไร นี่คือเหตุผลที่เขาบอก บอกกับสตาร์ แล้วเขาก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง ถ้าเราไม่มองถึงมุมนั้นในงานที่เขาทำนะคะ เขาก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากินคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำขนาดตอนที่แรกๆเลยเนาะ ตอนที่รู้จักกัน แต่ตอนที่สตาร์รู้จักกันนะ คือเขาไม่มีใครนะ เขาก็คือสามีที่เขาบอกว่าเขาเคยแต่งงานมีอายุที่เสียไป อันนั้นก็ไม่เคยเจอนะ แล้วเขาก็คือ คือเราก็เห็นได้แหละว่า เออ ผู้หญิงคนนี้เขาทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องเขาจริงๆ เพราะว่าขนาดแบบแต่งงานกับคนมีอายุเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ได้เงินอะไรเงี้ย คือเขาทำพอสามีเขาเสีย แล้วเขาก็เหมือนไม่คิดที่จะมีใครอะนะคะ แล้วก็มาทำ มาทำงานแบบนี้ ซึ่งถือว่ารายได้ก็คุ้มค่าในสิ่งที่เขาทำนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สตาร์อยากจะเล่านะคะ เป็นก็คิดว่าเรื่องอะไรแนวๆนี้ก็คิดว่ามีแค่นี้แหละที่ได้รับรู้มานะคะ ก็มาเล่าต่อ แต่ว่าเรื่องอื่นก็จะเป็นเรื่อง เรื่องที่มันเป็นเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับสาวไทยในอังกฤษนะคะ หรือว่าสาวไทยในต่างแดนที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านอย่างในโซนยุโรปที่เราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็แบบได้พูดคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงไทยบางคนนะคะ อยากให้เรื่องราวของเขาออกมาสู่สื่อด้านนอก แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะออกมาเล่ายังไงนะคะ จะออกไปเล่าใน Facebook หรือว่าจะออกไปเล่าใน Clubhouse หรืออะไร คือบางคนเขาไม่ได้แบบ เขา เขาได้ คือเขาไม่ได้รู้ว่าต้องทำยังไงเพื่อที่จะมาเล่าสิ่งนี้ออกไปนะคะ บางคนก็รู้จัก Star แล้วก็พอรู้ว่า Star ทำ YouTube เขาก็เล่าเรื่องราวนี้มาให้ Star ฟังอะไรอย่างเงี้ย Star ก็มาเล่าต่อ แต่ถ้า เรื่องไหนที่สตาร์เล่าได้ สตาร์ก็จะเล่า เรื่องไหนที่สตาร์เห็นว่ามันไม่ได้มีประโยชน์กับใคร สตาร์ก็จะขอไม่เล่านะคะ แล้วก็ส่วนมากก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรที่อยากจะเล่าให้สตาร์ฟังนะคะ แล้วไม่ได้อยากออกอากาศ อยากเปิดเผยในเรื่องราวของตัวเองนะคะ ก็ ก็จะไม่เล่านะคะ สิ่งที่เราเล่าเราถือว่าคนที่เราพูดถึงนะคะ เขาได้ คือเขา เล่าให้เราฟัง แล้วเขาก็อยากให้เรามาเล่าต่อเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนนะคะ จริงๆแล้วเรื่องบางเรื่องมันออกมาเพื่อที่จะเป็นบทเรียนให้กับใครบางคนนะคะ แต่เรื่องบางเรื่องมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่คิดว่าให้ประโยชน์กับใครเลยนะคะ เพราะฉะนั้น สตาร์ก็จะคัดเอาเฉพาะแก่นสารที่ สตาร์คิดว่าเออน่าจะเป็นประโยชน์กับใครได้บ้างนะคะ ประมาณนี้ นี่คือเรื่องเล่าเมียฝรั่งนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครเก็บไปเป็นอุทาหรณ์ก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะฟังสนุกสนุกก็ได้นะคะ เราจะไม่ดราม่ากันนะคะ แต่สตาร์เชื่อว่ามันต้องมีคอมเมนต์ดราม่าบ้างแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ สิ่งที่สตาร์ได้ถ่ายทอดออกไปให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังนะคะ คุณผู้ชมได้ชมกันก็ถือว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเอามาแชร์ อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ แล้วก็ได้ช่วยคนที่เขาเล่าให้สตาร์ฟัง แล้วก็เหมือนมันได้ปลดปล่อยด้วย แล้วก็ได้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Star ยู เค Podcast นะคะ Thank you very much for watching and listening to Star uk podcast เดี๋ยวนะคะ อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวคลิปหน้า Star จะเอา อ่า เรื่องเล่าที่เป็นของสาวไทย แต่จะมาเล่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อที่จะคุณผู้ฟังได้ฟังในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ ในแบบของ Star แล้วก็มาเตือนสติหรือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับหนุ่มฝรั่งที่คิดจะคบสาวไทยด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ Thank you again นะคะ See you in the next video. Bye bye.